ครับสาวน้อยซอยรจนาครับก็เป็นบทประพันธ์ของคุณเพ็ญศิรินะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่2แล้วนะที่เราได้นำเอาบทประพันธ์ของคุณเพ็ญศิรินะครับมาทำเป็นละครให้กับทางช่อง7นะครับซึ่งเรื่องนี้ก็จะเป็นการผสมผสานกันนะฮะระหว่างชุมชนซึ่งก็เป็นชีวิตแบบบ้านๆนะฮะอยู่แบบ ต้องต่อสู้กันแบบทุกวันนะฮะแต่ว่าก็มีทั้งความสุขมีทั้งความทุกข์มีทั้งเรื่องราวทะเลาะเบาะแว้งนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างจากสังคมที่หลายคนมองว่าหรูหราหรือว่าไฮโซนะครับเพราะว่าคนที่อาจจะดูภายนอกเนี่ยมีเงินแต่ว่าเขาก็มีปัญหาในชีวิตของเขาเช่นเดียวกันนะครับก็คือทุกคนทุกชีวิตบน โลกใบนี้มีปัญหาหมดนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะเป็นเรื่องราวที่เข้มข้นนะครับแล้วก็มีเรื่องของการแข่งแย่งชิงดีกันมีเรื่องราวของธุรกิจมีเรื่องของ การดูถูกเหยียดหยามในเรื่องของการที่เราอยู่กันแบบต่างสังคมนะฮะก็ถือว่าครบรสครับเรื่องนี้ character ของนักแสดงนำรวมถึงนักแสดงทุกๆคนในเรื่องเนี่ยก็เป็น character ที่เราสามารถที่จะ ใส่ ความเข้มข้นเข้าไปได้เพิ่มความสนุกสนานเข้าไปได้นะครับแล้วก็น่าจะทำให้คนดูเนี่ย สนุกสนานกับเรื่องราวของสาวน้อยรจนาได้ครับครับก็อย่างที่บอกนะครับว่ามันเป็นเรื่องราวของสองชุมชนนะครับแล้วก็ เราก็เลยจะต้องใช้ถึง 2 คู่พระนางนะครับทั้ง นักแสดงทุกคนเนี่ยเราเลือกมาเนี่ยก็ถือว่าตรงตาม character
character ที่เห็นแล้วครับว่าตัวจริง ๆ แล้วเขาก็น่าจะเหมาะกับบทที่เข้ามารับ
ครับ
อาจจะปรับบ้างเล็กน้อยนิดหน่อยแต่ว่าเท่าที่ดูแล้ว ค่อนข้างเหมาะสมที่สุดแล้วครับ
ใช่ครับผมครับพี่ออยที่ผมดูมาตั้งแต่เด็กไงฮะนะฮะ <laughs> ไม่แต่จริงๆพี่ออยเขาไม่ได้โตกับผมเยอะผมโตมาพร้อมกับเขา <laughs> ใช่ครับใช่ครับใช่ครับก็
โตมาพร้อมๆกัน เคยชั่ว
<laughs> ถือว่าก็ดีใจที่ได้ร่วมงานนะครับรวมถึงทั้งน้องฮาน่าคุณตาลด้วยนะครับแล้วก็คุณซันด้วยนะครับคือจริงๆก็คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาร่วมงานกันนะครับก็ถือว่าดีครับดีครับ
ทีมงานค่อนข้างจะวัยรุ่นเลยทีเดียวก็เลยแบบว่าคุยกันแบบว่าภาษาเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ใช่
พี่ออยเขาน่ารักดีค่ะตื่นเต้น
ที่นางเอกอยู่เนี่ยนะครับก็จะมีกลุ่มเพื่อนที่มีหลากหลาย character นะครับก็เลยอยากจะให้น้องๆเนี่ยเขาได้มาเจอกันก่อนนะครับส่วนทางฝั่งที่เป็นธุรกิจโรงแรมเนี่ยก็เป็นนักแสดงที่
ประสบการณ์มาก
ประสบการณ์สูงกว่านะครับก็อันนี้ก็เดี๋ยวเราก็จะเริ่มถ่ายกันครับให้ความสนุกครับ ครับผมแล้ว ก็ให้ในทุกๆสิ่งที่เรา จะให้ได้นะจริงๆแล้วก็คือให้ความสนุกสนานนำมาก่อนเลยเพราะว่าคือหลายคนพยายามที่จะทำทีวีในแบบที่ต้องการแต่ว่า เราก็จะทำในแบบที่คนดูอยากจะดูมากกว่าอันนี้มันพอจะเข้าใจได้ใช่ไหมฮะก็คือตอนนี้เรา
ใช่เอาความสนุกนำมาก่อนแล้วค่อยๆแทรกเรื่องอื่นเข้าไปทีหลังนะครับ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับก็คือแล้วก็จะได้เห็น ชีวิต ทั้งของคนที่เขามีธุรกิจชีวิตของคนที่เขาต้องต่อสู้ในทุกๆวันชีวิตของการแข่งแย่งชิงดีกันคือมันจะเห็นข้อคิดหลายๆอย่างนะครับแล้วก็จะมี คุณพ่อคุณแม่ของแต่ละฝ่ายที่จะต้องคอยออกมา คอยปรามคอยสอนว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันยังมีวิถีชีวิตอะไรอีกหลายๆแบบที่สามารถดำเนินได้ ในโลกเราใบนี้ฮะใช่ครับ การถ่ายทำถ้าของบริษัทเราก็จะพยายามทำให้รวดเร็ว
เร็วที่สุดนะครับ
นะฮะแต่ว่าเรื่องของการ on air เนี่ยก็ต้องเป็นของทางสถานีนะครับว่าถ้าเราได้โอกาสก็ถือว่าโชคดีครับครับผม
ก็อย่างที่บอกครับจริงๆแล้วเจตนาของละครทุกๆเรื่องครับก็นำเสนอความสนุกแล้วก็พร้อมทั้งสอดแทรกสิ่งที่เป็นประโยชน์กับทุกๆคนที่ดูนะครับก็ดูละครแล้วก็ย้อนดูตัวครับอย่าลืมดูละครสาวน้อยซอยรจนาละครที่ดังที่สุดในรอบปีของช่อง7นะครับ
นี่ขอบคุณครับพี่ออยขอบคุณครับขอบคุณครับ